นี่ สวัสดีจ้า ตายายสายลุย วันนี้มาหาขุดปูละจ้า <laughs> เป็นไรตาไหม อู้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 
ปูนี้ ปูนี้พี่น้อง
อู้นี่ ว้า
เบิ่ง
โอ้ ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่มาก
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
ต้องมาหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หมดนาทำนาแล้ว ไม่มีงานก็มาหาอยู่หากิน นี่ พอได้แล้ว ไหนไหน
ฮูหนึ่ง เออ ฮูมัน นี่ฮูหนึ่ง เดี๋ยวถมฮูให้เขาก่อน
เออ ขุดแล้วก็ถมให้เขาดา นี่ เดี๋ยวตาไหมก็จะขุดลงนี่เนาะ มาดูที่
ไปขุดมาฮูหายแล้วพี่น้อง
โอ้ย อย่าให้หายเด้อ ตกกระโพงมันยัง นี่ ไหนไหน โอ้ อันนี้นาแถวนี้เป็นดินทรายเนาะพี่น้องเนาะ
ดินทราย
เออ เป็นดินทรายเลย เชิงขุดง่ายหน่อย แถวบ้านยายมุนเป็นดินเหนียว มาหากินต่างบ้านละจ้า ทีนี้ มาดูมาลุ้นกัน
ใส่ละ อยู่อยู่บ่ พุดจังสิ สุดจุดพุด
ไม่สุดดอก ตกกระโพงมันน่ะ
สุดแล้ว
นี่ ว้าว ไม่แม่นปูออกไปเลย ขุดไปขุดมารูหายเลยพี่น้อง โอ้ย เสียงเหมือนเนาะ
บ่พอดอก
หายดอก
ฮูไหม ฮูไหม
เอาฮูไหม ฮูไหม เอาขุดใหม่อีก เอา รูยังใหญ่ เอา อุ้ย คือมีน้ำ
มีน้ำ
เออ มีน้ำ แม่นมีกบนำบ่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
เออ ถ้ามีน้ำก็ถึงเร็วเนาะ
จกเลยพี่น้อง
จกเลย เห็นตัวมันบ่
เห็น
เห็น
จับ
ว้าว นี่ อุ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใส่กระถาง อื้อหือ นี่ขุดมาได้สักพักเลยพี่น้อง นี่แหละได้ตำนี้ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันต่อเด้อจ้าเด้อ
ไปหาฮูต่อ
นานๆแล้ว ตายายสายลุย ไม่ได้ออกจักทีเนาะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อจ้า
เดี๋ยวมันอยู่ข้างๆ นี่
จ้า ตาไหมก็เขี่ยหารูเลยจ้า โอ้ย ขุดปู จกกินสุดแขนเลยพี่น้อง โอ้ย ตาไหม <laughs> หาขุดปูเลยพี่น้องเอ้ย ดูอะ หากับข้าวก่อน หมดงานแล้วล่ะ ตอนนี้ เออ โอ้ สุดแขนเลยยังไม่ได้เลย โอ้ ถึงตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้ เอ้า ขุดดูว่าลึกขนาดไหน เอ้า ดูดู
มันตัวมันสิใหญ่ปานใด
เออ ลองดูดู ตัวใหญ่ๆ ขนาดไหน นี่แหละคือการหาอยู่หากินของชีวิตชนบทพี่น้องเอ้ย นี่ ตายายสายลุย ลุยจริงๆ โอ้ ไหนดู สมกับที่รอคอยไหม ว้าว ใช้ได้อยู่เด้ เอา พอได้ พอได้จ้า สุดแขนเลยแล้ว เอ้า
ถมไว้เขาคืน
เออ ถมไว้ ถมคะนาไว้เขาคืนเด้อจ้า ถ้าขุดตะคะนาเนาะ เรามาขุดนาคนอื่นได้ เราก็ต้องถม ถมให้ทุกรูเลยจ้ะ เราต้องทำไว้เขาดีๆ เรามาหากินบ้านเขาเนาะ
ครับ
นี่ ตาไหมก็ขุดอีก ยายมุนก็ไม่ค่อยได้เท่าไรดอก ดูแต่ตาไหมขุด ยายมุนหมดแรง <laughs> ยายมุนหมดแรงสู้แล้วจ้า นี่
โดนจิบเลย
เออ ถึงแล้วบ่ อันหนึ่งก็ตื้นตื้น อันหนึ่งก็เชิงลึกหน่อยแหละพี่น้อง มันเป็นดินทรายเนาะ ว้าว นี่ก็ได้ หมดนาหาเห็ดก็หาปูแล้วจ้า นี่ ผลงานตาไหมได้วันนี้ นู้นคนที่เขาอยู่แถวนู้นก็เยอะแยะเลยพี่น้อง มาหาขุดกันเนาะ นู้นทางนู้นก็มี เด็กน้อยคนนั้นน่ะขุดอย่างเก่ง นี่ให้ดูให้ชมกันจ้า ทุ่งนาที่มาหาปูเนาะ นี่ สุดยอดละจ้า
เห็นบ่
ปอปูมันอยู่ในรู
จกออกมาให้เบิ่งพี่น้อง
จกมาให้ดู ว้าว นี่ สุดยอด โอ้ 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 ว้าว นี่แหละจ้า ผลงานวันนี้ ตายายสายลุย โอ้โห สุดยอด ตาไหมเด้อได้ ยายมุนได้นิดนึง นี่ได้ วันนี้ ติดดินออกหมอกเลยจ้า ไปขุดมาเนาะ นี่ พอได้ป่นอยู่จ้า